เตรียมเครื่องแล้วครับผม หมูพร้อมแล้ว ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อยครับ เครื่องโขลกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลยหน่อไม้ คนก่อนครับ ต้องสองมือนะผม เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อน คนทั่วเสร็จแล้วก็ปรุงเลยครับ ปลาร้าใส่ลงไป ใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็ม จะคนก่อนนะครับ กระมังหน่อยพอครับ ขออนุญาตเปลี่ยน ผัก เตรียมไปใส่ลงไปเลย คลุกเข้าคือเก่า เอาให้มันทั่ว เรียบร้อย คนเข้ากันแล้ว เหตุผลที่ว่าเฮาใส่ผักใส่หยังก่อนก็คือเฮาสิได้ซิมได้ว่ามันเค็มมันจางปานใด ถ้าซิมเสร็จแล้วเฮาก็ใส่สุดท้าย ปึ๊บ นี่ถ้าพอดีแล้วเฮาก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ หมูสับกับหมูไอ้หมูชิ้นครับผมใส่ลงไปเลย นี่จวดลงไปจวดลงไปจะ คนคือเอาครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม เรียบร้อยครับเข้ากันแล้ว อันนี้สิแบ่งไปหมกหม้อซิมครับซิมเบิ่งมันพอดีบ่พอดี เดี๋ยวลองมาก่อน ขึ้นเตาเรียบร้อย รอสุก เรียบร้อยครับเดี๋ยวห่อก่อน ห่อก่อนนะครับผมห่อหมกก่อนบ่รู้ว่าสิได้จักห่อใบตองกันนิดเดียว ลองห่อกันครับผม ได้ซึ้งหนึ่งพอดีครับ ใบตองหมด ขึ้นเลย น้ำกำลังร้อน เมื่อกี้ผมใส่ นี่ครับ น้ำย่านางลงไปด้วยลืมบอก เดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบสูตรนี่เหลือครับเหลือเดี๋ยวก็จะมกหม้อครับผม เหลือกับเยอะเหมือนกันหมกหม้อกันครับ จึ๊บ ปึ๊บ อันนี้หมกหม้อครับหมกหม้อเดี๋ยวก็หมกหม้อเดี๋ยวก็สุกก่อนครับผมนี่หมกหม้อเห็นไหมครับนี่ ใส่น้ำยานางเพิ่มลงไปครับหมกหม้อมันจังบ่ไหม้ สุกแล้วครับหมกหม้อสุกก่อนแล้ว นี่ ใส่น้ำหลายกลายเป็นแจงแล้วครับ พร้อมแล้วผมพร้อมรับประทานแล้ว ปิดแก๊สก่อน ผม นึ่งสุกแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดให้ดูครับน่ากินไหม เดี๋ยวแกะห่อหมกให้ดูครับผมน่าจะสุกแล้วมั้ง หนึ่งโดนเหรอ สุกแล้วล่ะผมว่านี่ อ๋อไม่ใส่เนาะ สุกแล้ว พร้อมแล้วนี่ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูชิ้นแล้วก็หมูสับ พร้อมรับประทานครับผม